สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูค่ะ สมาชิกใหม่ของเราอีกหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วค่ะพี่เท เพราะว่าเราไปดูลูกไบซันกันค่ะ อาทิตย์นี้เราจะพามาดูอะไรกันคะ
อาทิตย์นี้เรามาดู สัญลักษณ์ของมาดากัสการ์
คือตัวอะไรเอ่ย
ตัวอะไรครับลีเมอร์นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามีสมาชิกใหม่ค่ะ คือลูกลีเมอร์นั่นเองค่ะ เจ้าลีเมอร์นะคะก็เขาก็มาจากมาดากัสการ์ค่ะ เกาะมาดากัสการ์ของทวีปแอฟริกานั่นเอง
อ่าแน่นอนนะครับผมสำหรับเกาะมาดากัสการ์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสี่นะครับของโลกเลยนะครับผมจาก นิวกินีบอร์เนียวอะไรพวกนี้นะครับผมที่มันใหญ่ๆเนาะแต่มาดากัสการ์มันก็ใหญ่เป็นอันดับสี่นะครับในนั้นก็จะมีความหลากหลายของชีวพันธุ์ความหลากหลายของสัตว์ต่างๆนะครับที่เป็นเอกลักษณ์สุดๆที่ ทุกคนรู้จักนะครับเมื่อ สองห้าสี่แปด ที่เป็นหนังมาที่เป็นภาพยนตร์มานะครับนั่นก็คือ King Julien นี่ก็คือมาดากัสการ์ Ringtail Lemur นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปทำยังไงกับเกาะนี้บ้างครับผมหรือกับพวกลีเมอร์เหล่านี้บ้าง
วันนี้ค่ะเราจะพาไปดูสมาชิกใหม่แบบใกล้ชิดเลยนะคะ เดี๋ยวตามพวกเราไปดูเลยค่ะ เราจะมี zookeeper คอยแนะนำเราด้วยค่ะ
โอเคไปเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับพี่ zookeeper ค่ะที่ดูแลเจ้าลีเมอร์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อประพันธ์เตมือครับผู้ดูแลลีเมอร์ครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่พี่ประพันธ์ค่ะจะพาเราไปดูเจ้าลีเมอร์แบบใกล้ชิดเลยค่ะ น้องลงได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
อือหือ ตื่นเต้นมากๆครั้งแรก น้องนั่งได้เลยเนาะ
นั่งได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ ทีละทีละคน เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งครับ ไม่เป็นไรครับได้อยู่เดี๋ยว ให้อยู่นิ่งๆก่อนนะครับ
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ใกล้เขาใกล้มากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะเห็นสมาชิกใหม่ด้วยอยู่บนหลังของแม่เขานั่นเอง เจ้าลีเมอร์หางปล้องนะคะ ลักษณะพิเศษของเขาคือเขาจะมีหางที่ เป็นขนยาวฟูค่ะ แล้วก็มีสีดำนะคะ คาดเป็นปล้องๆลงมาตั้งแต่โคนหางถึงปลายหางเลยนะคะ อาหารของพวกเขาก็จะเป็นพวกผักผลไม้ค่ะ แล้วก็พวกแมลงต่างๆ นี่พี่เทตามมาแล้ว ป้อนอาหารได้กับมือด้วย
ไม่มีใครกินเลย
<laughs> พี่เทน่ากลัวเกินไป
มาเร็ว
เจ้าลีเมอร์นะคะ ขนาด ตัวของเขาค่ะ เมื่อโตเต็มที่นะคะ ก็จะหนักประมาณ เก้า กิโลกรัมค่ะ หรือว่าประมาณแมวหนึ่งตัวนะคะ ก็ชอบอยู่กันเป็นฝูงใหญ่ๆค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้า ตัว เวลาเขากินอาหารนะคะ ก็จะใช้ขาหน้าของเขาค่ะ เปรียบเสมือนมือนั่นเอง ใช้หยิบจับนะคะ แต่หางของเขาที่เราเห็นนะคะ ไม่สามารถใช้เกี่ยวต้นไม้ได้เลยนะคะ นี่มาลุมพี่เทใหญ่เลย วันนี้ถือว่าเป็นวันที่พิเศษมากๆค่ะ ที่สามารถเข้ามาดูเขาได้อย่างใกล้ชิดมากๆเลยนะคะ นี่เราจะมีตัวเล็กเกาะอยู่บนหลังแม่นะคะ เจ้าลีเมอร์ค่ะ ใช้เวลาตั้งท้องประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัน หรือว่าประมาณ สี่เดือนครึ่งค่ะ ตอนแรกเกิดนะคะ เขาจะเกาะอยู่ใต้ท้องแม่เขาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ หลังจากนั้นค่ะจะเปลี่ยนมาเกาะอยู่บนหลังแม่เหมือนที่เราเห็น ตัวนี้มีอายุประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เห็นพี่พันธ์บอกว่าอาจจะเป็นเพศเมียด้วยเพราะตัวเขาเล็ก พี่เทเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีว่า ตื่นเต้นมากนะครับ นี่ความรู้สึกก็คือตื่นเต้นมาก เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เข้าใกล้ คิงจูเลียนเลยนะครับ ไม่เคยขึ้นมาบนเกาะนี้เลย
พี่เทพี่เทอยู่มาสิบปีแล้วนะ
นะครับ ใช่ เราแต่เดินมองนี่เป็นโอกาสดีมากได้เข้ามาดูสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่นะครับ ถือว่าโดยสำหรับลีเมอร์แล้วก็เกาะมาดากัสการ์เนี่ยนะครับ เกาะมาดากัสการ์ก็เป็นเกาะที่มันค่อนข้างที่จะแห้งแล้งมาก โดยเฉพาะเดือนกันยายนมันแล้งสุดๆนะครับ ร้อนได้ถึง สี่สิบแปด องศา ถ้าหนาวตอนกลางคืนก็คือมันอุณหภูมิมันจะ drop ลงไปเลยนะครับได้ถึงแบบ สิบองศานั้นพวกลีเมอร์เนี่ยมันก็ต้องปรับตัวนะครับพอตอนเช้ามาถ้ามีโอกาสมาตอนเช้าเนี่ยก็จะเห็นว่าพวกลีเมอร์จะขึ้นไปบนยอดยอดไม้นู่นเลยนะครับไป ไปนั่งผึ่งผึ่งแดดหรืออาบแดดเป็น sun bath นะครับ
อ่ะ เสียงเพื่อนบ้าน
เพราะว่าเพราะว่าสัตว์พวกนี้มันจะ กระบวนการย่อยหรือเมตาบอลิซึมมันค่อนข้างน้อยนะครับพวกนี้มันจะต้องได้รับความร้อนจากแสงแดดนะครับจนปรับอุณหภูมิจนปรับร่างกายของมันให้ได้ที่เสร็จแล้วค่อยมากินอาหารนะครับนี่ก็เป็นช่วง ช่วงที่มัน แดดร้อนจัดแล้วก็อุณหภูมิเขาโอเคดีแล้วนะครับก็สามารถที่จะมากินอาหารได้นะครับแต่ถ้าสภาพอากาศหนาวเย็นเนี่ยพวกนี้จะยังไม่กินอาหารเลยนะครับเพราะว่าการย่อยค่อนข้างที่จะลำบากมาก
อื ม
ผลไม้ของเราครับเยอะแยะมากมายตามฤดูกาล นะครับ
สังเกตได้ว่าน้องอายุแค่หนึ่งเดือนนะคะ ก็สามารถกินอาหารกับแม่เขาได้แล้วเหรอคะพี่พันธุ์
ครับเริ่มกินได้แล้วครับ
อ๋อเริ่มกินได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
หลายคนเห็นนะคะว่าสภาพที่อยู่ของเราแคบไปหรือเปล่าค่ะ แต่จริงๆแล้วตามธรรมชาตินะคะ เกาะมาดากัสการ์เขาก็อยู่กันเป็นเกาะแบบนี้ค่ะ เจ้าลีเมอร์นะคะเขาจะอาศัยอยู่บนต้นไม้นะคะ จะอยู่เป็นเกาะแบบนี้อยู่แล้วตามธรรมชาตินะคะ เขาจะอาศัยอยู่บนต้นไม้ซะมากกว่า พี่พันธ์คะปัจจุบันค่ะทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีของเรามีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวคะ
ตอนนี้มีอยู่สิบห้าตัวครับ
สิบห้าตัว ถ้ารวมตัวใหม่แล้วก็เป็น
รวม สิบหกครับผม
สิบหกใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวเมียใช่ไหมคะที่พี่พันธ์บอกเมื่อกี้
ใช่ครับตัวเมียครับ
นี่น่ารักมากๆ หนึ่งเดือนก็สามารถกินข้าวกับแม่ได้แล้ว พี่เทรู้หรือเปล่าว่าฉายาของเขาคืออะไร
ฉายาของเขาเลยครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากคิงจูเลียนแล้วมันมีอะไรบ้างนะฮะ
คนไทยเรียกว่าวานอนแห่งมาดากัสการ์ค่ะเพราะจริงๆเขาเป็นสัตว์ตระกูลลิงนะคะตัวนี้
อ๋อ เป็นสัตว์ตระกูลลิงในกลุ่มของลิงเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อผมเคยได้ยินศัพท์คำว่าโพรซิเมียน
นั่นไง
อ่าโพร
<laughs> คืออะไรเอ่ย
โพรซิเมียนมันก็คือพวกก่อนลิงเหมือนนางอายเหมือนไออายอะไรเงี้ยฮะพวกที่มีหางยาวที่ไม่สามารถที่จะใช้หางเกาะเกี่ยวพวก
อ๋อใช่
กิ่งไม้ได้อะไรเงี้ยครับแต่เอาไว้เพื่อการทรงตัวเฉยๆ
ใช่ค่ะ
นะนี่ก็เป็นกลุ่มของโพซิเมียนนะครับ ที่เคยดูในทีวีดูในหรืออ่านในข้อมูลบอกว่าเป็น เป็นชนิดเดียวนะครับที่มีความดุร้ายมากที่สุดเลยนะครับ
อือหือ
แล้วก็หวงอาณาเขตมากนะครับแต่วันนี้เขาเจอผมครั้งแรกนะครับแล้วก็น้องบิวตี้ครั้งแรกด้วยรู้สึกว่าจะเป็นมิตรมากแต่ว่าก็ยังยังยังให้ทิ้งระยะกันอยู่ยังไม่จับอาหารจากมือเรานะครับเห็นตัวเล็กนะครับน่ารักมากนี่เป็นน้องใหม่ที่เกิดขึ้นมา กินผลไม้ นะครับโดยพฤติกรรมของลีเมอร์ หางปล้องหรือหางแหวนเนี่ยนะครับส่วนมากนะครับ ก็ก็จะชอบอยู่ตามพื้นและขึ้นตามต้นไม้บ้างนะเวลาหลับนอนก็จะขึ้นเป็นมานอนบนต้นไม้นะครับแล้วก็ ในช่วงหน้าแล้งที่ผลไม้ไม่มีหาอาหารได้ยากก็จะกินแมลงบ้างใช่ไหมครับทีนี้มีเสริมแมลงอะไรบ้างครับพี่พันธ์ครับ
มีตัวหนอนนะครับหนอน
ที่นี่จะให้หนอนใช่ไหมคะ
ครับผมมีเป็นบางครั้งครับ
โอเค
หนอน
แต่ส่วนมากก็จะเป็นผักผลไม้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอาหารเม็ดเป็นอาหารลีเมอร์นะครับ
โอเค อร่อยกันใหญ่เลย
อันนี้เป็นที่มาใช่ไหมครับ นี่ได้เป็นหางที่เป็นเป็นปล้องเยอะๆนะครับอันนี้เป็นที่มาที่เขาเรียกว่าลีเมอร์หางแหวนนะครับก็สังเกตจากตรงนี้นะครับมันจะเริ่มจากสีดำก่อนตรงโคนหางแล้วไปจบที่สีดำตรงปลายหาง นะครับสีดำเนี่ยก็จะเยอะกว่าสีขาว นะครับประมาณ ไม่เกินสิบห้าปล้องนะครับสีขาวก็ไม่เกินสิบสาม สิบสามปล้องนะครับ อันนี้คือแล้วก็หางเขาเนี่ยจะยาวกว่าลำตัวมากนะครับ เป็นไพรเมทที่น่ารักมากเลยนะครับ ลีเมอร์ถือว่าเป็นลีเมอร์ถือว่าเป็นสัตว์สังคมนะครับเหมือนกับไพรเมทเหมือนกับลิงทั่วไปนะครับที่สามารถอยู่กันหกตัวยี่สิบห้าตัวหรือมากถึงสามสิบตัวได้สบายๆนะครับ
ลักษณะเด่นที่น้องรู้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงร้องของเขาเป็น มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมหลากหลายเลยทีเดียวแหละนะฮะ และดูกรงเล็บด้วยนะครับบางทีเราจะเห็นกรงเล็บของมันด้วย มือเล็บมือเนาะนะฮะหรือหรืออาจจะ เราขอเรียกเป็นนิ้วมือกับนิ้วเท้าก็แล้วกันนะครับเพื่อที่ให้ให้ฟังดูแล้วมันเพราะๆนะครับ
โอเค
<laughs> ก็จะมีเท่าไหร่ครับกี่นิ้วหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยเหมือนคนเลยใช่ไหมครับนี่ก็ช่วยหยิบจับเหมือนตัวเล็ก นะครับที่หยิบจับอาหารเข้าปากด้วย และผลไม้อีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่มีชื่อเด่นมากๆนะครับที่ลีเมอร์ชอบกินที่เกาะมาดากัสการ์ก็คือพวก มะขาม เนาะมะขามนี่จะกินได้ทั้งยอดทั้งดอกไม้แล้วก็ทั้ง
อืม
ผลก็จะชอบมากนะครับในช่วงหน้าแล้งซึ่งซึ่งมะขามก็ถือว่าเป็น อาหารที่ เป็นที่พึ่งสุดท้ายของเขาแหละนะครับหรือว่าบางทีก็เดินตามพื้นอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่ามันมีพวกแมลงต่างๆนะครับพวกเขาก็จะเป็น เอ่อ opportunistic omnivore นะแต่ว่าหลักๆก็จะกินพืชนะครับ
อืมอืม
opportunistic ก็คือเอ่อเป็นบางโอกาสเห็นอะไรก็กินอะไรเงี้ย omnivore ก็คือมันจะกินพวกได้ทุกอย่าง นะครับ
แมลงสัตว์
ใช่ใช่ใช่ นั่นก็เป็น opportunistic omnivore นะครับแต่หลักๆเขาก็จะกินพืชนะครับ เห็นตัวเล็กน่ากินน่ารักมากเลย พวกนี้เขาจะถ้าเป็นถ้าเป็นตัวผู้ถ้าตามธรรมชาติของมันจริงๆนะครับในเกาะมาดากัสการ์เนี่ยเขาจะทิ้งฝูง ก็อายุประมาณสักห้าปีนะครับสามปีห้าปีก็จะไม่อยู่ในฝูงแต่ตัวเมียเนี่ยจะจะรักษาฝูงนะครับก็เวลาที่เกิดการต่อสู้กันเนี่ยตัวเมียจะเป็นผู้ที่จะดูแลอาณาเขตนะครับตัวผู้ไม่ทำอะไรเลยนะครับตัวผู้มันจะอยู่ไกลๆ
อืม
นะครับจะไม่จะไม่ไม่ต่อสู้ถ้าต่อสู้ก็แค่ว่าสะบัด กลิ่นของตัวเองซึ่งถ้าซูมไปที่ ที่มือนะครับของ น้องๆจะมีต่อมอยู่นะครับต่อมกลิ่นอยู่ข้างมือข้างแขนเห็นไหมครับดำๆตรงนี้
อือหือใช่เห็นแล้วค่ะตรงแขนใช่ไหมคะ
อ่า อ่าตรงตรงแขนนะครับดำๆตรงนี้ครับ
เหมือนไฝหรือเปล่า
ใช่เหมือนไฝเลยเหมือนเป็นติ่งเนื้อนะครับเนี่ยครับเราเราจะซูมให้ดูนะครับ
อ๋อแต่เขาเรียกว่าต่อมกลิ่นของมันใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นตรงเนี้ย ใช่ต่อมกลิ่นครับเป็นต่อมกลิ่น เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ spur marking นะครับเวลาตัวผู้ มันไม่ได้กัดกันนะตัวผู้อ่ะมันก็จะใช้กลิ่นพวกนี้ในการที่จะต่อสู้หรือว่าใช้ต่อมกลิ่นพวกนี้ในการสื่อสารหรือว่าเรียกร้องความสนใจของเพศเมียนะครับเพราะว่าเพศเมียนี่ก็ จะเป็นสัตว์แค่ประมาณ สี่ถึงหกชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็มันก็จะมันก็จะจาง จางไวหน่อยแล้วก็ตัวผู้เนี่ยมักจะใช้หางของมันนะครับถูใส่กับต่อมกลิ่นตรงนี้ครับถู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 
อืม
เสร็จแล้วก็จะยกหางสูงๆขึ้นไปนะครับเหมือนตัวนู้นนะครับที่ยกหางตรงนู้น เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็จะจะตีหางนะครับหมายถึงว่า
สะบัดกลิ่นหรือเปล่าคะ
สะบัดใช่เพื่อที่จะไปใช้กลิ่นเนี่ยเย้ายวนตัวเมียนะครับถ้าตัวเมียชอบก็เสร็จละทีเนี้ยนะครับก็ จับคู่ได้เลยนะครับก็จะมีลูกเล็กๆอย่างที่เห็นน่ารักนี้เลยนะครับ
เป็นการเสริมความหล่อของเขานั่นเอง
ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะเรามีการนะคะตั้งชื่อให้สมาชิกใหม่ของเราคือเจ้าไบซันนั่นเองวันนี้ค่ะเราก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมคือเราจะมาช่วยกันให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะทางบ้านช่วยกันตั้งชื่อเจ้าลีเมอร์น้อยให้ของเราให้หน่อยได้ไหมคะแล้วก็ เราก็จะมีรางวัลให้ค่ะเป็นบัตรเข้าชมนะคะท่านใดที่ตั้งชื่อได้ ถูกใจคณะกรรมการของเรานะคะก็ รับบัตรเข้าชมไปเลยนะคะ
ไนท์ซาฟารีเราก็ใกล้จะเปิดแล้วใช่ไหมครับเพิ่ง
ใช่ค่ะ
เราก็ยังเหลืออีกเดือนหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะเปิดต้อนรับเพื่อไปดูความน่ารักของลีเมอร์ที่นี่กันนะครับ มีทั้งหมดอยู่สิบหกตัวรวมทั้งตัวเล็กๆเมื่อกี้นะ นะครับเรานำเข้ามาในช่วงของปีสี่เก้านู่นเลยนะแรกๆนะครับ
อือหือช่วงแรกเลย
ใช่แค่แปดตัวเองนะครับจากนั้นเราก็ปีห้าศูนย์มามันก็
เริ่มขยายพันธุ์แล้วใช่ไหมคะ
ขยายพันธุ์ให้เราได้นะครับเพราะว่าสภาพแวดล้อมที่นี่มันก็ไม่ได้แออัดมากมายนะครับหรือว่าคือคือมันไม่ได้แออัดเลยนะครับด้วยด้วยจำนวน ประชากรของลีเมอร์ที่สิบหกตัวแค่นี้นะครับแล้วก็จะมีการ คำนวณแล้วก็ดูแลแล้วก็ดูจำนวนประชากรเนี่ยโดย zookeeper แล้วก็สัตวแพทย์ที่คอยดูแลกันอยู่แล้วนะครับเราเราไม่ได้ว่าเอามาอยู่แบบขังกันเต็มอยู่ในเนี้ยนะครับมันก็ดูแออัดไปแต่วันนี้ดูโล่งๆฮะพื้นที่เยอะแยะมากมายในการที่จะกระโดดไปมานะครับ
จากที่เราเห็นนี้คือเขามีสภาพจิตใจที่ ดีมากๆเลยนะคะเขาดูมีความสุขมากๆใช่ค่ะ
ใช่ครับไม่ไม่ไม่ดุร้ายแล้วก็ไม่หวงอาณาเขตมากเลยนะครับผิดจากข้อมูลที่ผมเคยได้ได้อ่านมานะครับที่บอกว่าดุที่สุดในบรรดาลีเมอร์ทั้งหมดเนี่ยพอมาวันนี้ก็คือแบบเขาน่ารักมากนะครับเมื่อกี้ถาม keeper ด้วยว่าจับได้ไหมเขาบอกจับได้แต่ผมยังไม่กล้านะครับแล้วต้องขอใช้เวลาในการที่จะ สร้างมิตรกับเขาก่อนแล้วน้องบิวตี้ไปจับก่อนแล้วกัน
น้องเลยเหรอ
ใช่
พี่พันธุ์คะ จับได้จริงๆใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ทำไมหน้าเขาดุจังเลย นั่นไง
แต่เขาไม่ค่อยยอมให้จับครับ แต่ถ้าคนโน้นได้ครับ
เขากลัวหนูหรือเปล่า เอ้ย เราอาบน้ำแล้วนะ เขาจะกลัวน้องมากกว่านะคะ
อาจจะไม่คุ้นนะครับไม่คุ้นกลิ่น
เขายังไม่คุ้นกลิ่นนะคะ
ถ้าอยากข่มเขาเลยก็ ไม่เป็นไรครับ
นี่
เราเราเดินเดินไปดูแบบหรือว่าเราจะเดินดูแค่ประมาณอย่างนี้ไหมเดินดูตรงนู้นได้ไหมครับ
ให้อาหารอันนี้
โอ้ให้อาหารตรงนู้นได้ไป
อ๋อเรามีที่ให้อาหารตรงนู้นด้วย
เราเราไปตรงนู้นเหมือนจะมีแบบที่เกาะกันเยอะแยะมากมายเลย
ป่ะ
โอ้บนเกาะนี้เราไม่แรงใช่ไหมเนี่ย <laughs> เรามีนี่ด้วย ใช่ไหมอันนี้อันนี้คือแบบ อันนี้เป็นเอาไว้สำหรับทำอะไรครับพี่พันธุ์
ให้ความชุ่มชื้นนะครับความเย็นนะครับระบาย อากาศร้อนนะครับ
อ๋อในช่วงอากาศร้อน
อ่า ครับ
สปริงเกอร์
เอ่อพี่พันธุ์ก็จะมาเปิดสปริงเกอร์ตรงนี้
ใช่ครับ
ให้กับลีเมอร์
ครับ
อ๋อแล้วเขาก็จะมาเกาะกันเต็ม
เขาก็จะหลบหลบอยู่ครับตอนที่มีน้ำครับเพราะเขาจะหลบ
เย็นๆอ๋อ
จะหลบอยู่ด้านหลังครับแต่ว่ามันก็ ทำให้อากาศเย็นนะครับ
อ๋อทำให้อากาศเขาเย็น
ครับ
โอเค งั้นแล้วลีเมอร์มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่กับความร้อนอยู่แล้วเนาะที่บ้านเขานี่คือสี่สิบแปดองศาหรือมากกว่าอะไรนะในช่วงหน้าแล้งสุดยอดสุดยอด
ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวเล็กกันค่ะ
แล้วไม่มีอาหารเลยที่พันทำเลย
นี่ น่ารักมากๆ อ่ะ อันนี้คือเสียงลีเมอร์อีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ ไอตัวข้างๆนี่คือลีเมอร์อะไรคะพี่เท
ถ้าพูดกันง่ายๆคือลีเมอร์ขาวดำนะครับหรือว่าเป็น rough lemur นะครับอ่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับดูแล้วน่ารักมากๆนะครับมีขนสีขาวบริเวณหน้านะครับ ดูหน้าตาของลีเมอร์แต่ละตัวมันก็คือเป็นไพรเมทชนิดหนึ่งนะครับที่มีหน้าเหมือน หมาจิ้งจอกนะครับเราก็ดูอย่างเงี้ยเราก็ง่ายๆลีเมอร์คืออะไรลีเมอร์ก็คือเป็นลิงชนิดหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนจิ้งจอกหมาจิ้งจอกนั่นเองนะครับ
จริงๆเจ้าตัวนี้ก็เป็นขวัญใจเด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่าเขามาจากการ์ตูนมาดากัสการ์นั่นเอง เด็กๆจะรู้จักกันเยอะนะคะ น่ารักมากๆเลยพี่เทดูเขาเกาะหลังแม่ของเขา
ใช่แล้วนะครับกว่าจะขึ้นมาหลังเนาะอย่างที่เราแจ้งไปเมื่อกี้ว่าก็ประมาณสัก สองสามอาทิตย์เนาะแล้วก็จะขึ้นมาข้างบนหลังนะฮะเราจะอยู่ จะอยู่หน้าหน้าท้องแม่ก็ ประมาณ โดยหนึ่งหนึ่งอาทิตย์นะครับ เนี่ยเราขึ้นมาละถ้าเราถ้าเราเราเห็นที่อยู่บนหลังอย่างเงี้ยแสดงว่าสามอาทิตย์ขึ้นไปละนะครับที่มาเกาะอยู่ข้างบนนะฮะเวลาต่อสู้กันเนี่ยลูกลีเมอร์จะเกาะอยู่กับแม่แบบแน่นมากนะครับจะไม่มีจะไม่มีโอกาสที่จะหลุดลงมาเลย นะครับเวลาที่เขากระโจนไปตามกิ่งไม้อย่างเงี้ยนะครับถ้าอยู่บนต้นไม้สูงๆนะครับเขา กระโดดจากยอดหนึ่งไปสู่อีกยอดหนึ่งด้วยการสปริงตัวหรือว่าด้วยต้นไม้ที่มันแบบ กิ่งที่มันส่งแรงได้เนี่ยสามารถที่กระโดดได้ไกลถึงแปดเมตรนั่นแหละนะครับผมแต่ว่ามันก็ ถ้าถ้าเป็นสภาพพื้นที่แบบในเกาะของเราเนี่ยครับมีน้ำล้อมรอบเงี้ย
เขากระโดดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ครับกลัวกลัวน้ำเงี้ยครับไม่ไม่ไม่คืออาจจะมีเกาะแบบติดกันใกล้ๆแต่ว่าไม่ได้กระโดดข้ามหากันนะครับ ก็อยู่ในเขตเพราะว่าลีเมอร์เป็นสัตว์ที่ ที่ค่อนข้างที่หวงอาณาเขตและมีเขตที่อยู่เป็นของตัวเองนะครับจะจะไม่ได้
อ๋อ
ล้ำถิ่นกันไม่งั้น จะกัดกันนะครับ
โอเคค่ะ แล้วก็ไปดูความน่ารักของเขาต่อเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับอากาศวันนี้
ร้อนมาก
<laughs> ค่อนข้างร้อนอยู่นะ แต่แต่แต่ลีเมอร์ก็ยังส่งเสียงยังแบบมีความสุขมากในไนท์ซาฟารีของเราเนาะ กินอาหารเยอะสบายๆ
ๆร้อนแต่คุ้มค่าค่ะน้องไม่เคยมาเลย ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะคะที่สามารถเขามาดูเขาได้แบบใกล้ชิดขนาดนี้นะคะ จริงๆช่วงนี้นะคะทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีของเราก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่ไบซันที่เราพาไปดูดูตอนอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อันนี้ก็มันมีลีเมอร์ที่น้องรู้อีกก็จะมีเจ้าเลียงผานะคะ
เราหันหลังให้เขาได้เลยไม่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 เป็นการท้าทาย <laughs> มันจะน่ารักมาก โอ้ชอบใจเลยครับผมชอบมากๆเลย ครั้งแรกก็ทำให้แบบหลงรักคิงจูเลียนมากเลย จริงลีเมอร์เนี่ยตัวเมียจะเป็นใหญ่เนาะเป็นเป็นระบบสังคมของเขา เป็น dominance กับตัวเมียมันก็เป็นเป็นใหญ่คุมนะตัวผู้ไม่ได้สนใจอะไรมันก็ ถึงฤดูผสมพันธุ์มาก็ประมาณกลางเดือน เมษาพฤษภาอะไรเงี้ยครับก็จะผสมพันธุ์เท่านั้นเองนะครับ
อืม
แล้วก็ส่งเสียงร้องเตือนภัยเฉยๆนะครับแต่ถ้าถ้าจะต่อสู้เพื่ออาณาเขตนี้ตัวผู้ไม่ไม่ทำนะครับตัวผู้มันกลัวเจ็บตัวเมียนี่กัดกันแน่นอนนะครับแต่ถ้ามีโอกาสได้เห็นฟันของมันมันจะเป็นเหมือนหวีที่อยู่ข้างหน้านะครับเรียงตัวกันเลย แล้วก็จะมีเขี้ยวฟันเขี้ยวเขี้ยวหมาเหมือนอย่างเงี้ยเขี้ยวแคนายนะครับ
อืม
อันนี้อาวุธป้องกันตัวเลย ที่มาดากัสการ์เนี่ยเกาะมาดากัสการ์เนี่ยเขาโดยศัพท์ของมันนะครับมันจะหมายถึงที่อยู่สำหรับวิญญาณหลังความตายไปแล้วเนาะแต่ว่าท่านเคย
อือหือทำไมชื่อน่ากลัวจังเลย
เคยอ่านเนี่ยนะครับเขาเพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากที่บรรพบุรุษตายไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ที่เกาะมาดากัสการ์เพื่อดูแลสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่นั่นนะครับนั้นลีเมอร์ก็เลย ได้ผลพลอยได้ไปด้วยอ่าลีเมอร์ก็เลยบอกว่าอ่าฉันเนี่ยต้องเป็นปีศาจนะจะเป็นเป็นเป็นเขาบอกว่าเป็นวิญญาณเป็นผีที่ ที่ชาวบ้านหรือว่าคน คนเก่าคนเดิมที่นั่นจะจะต้อง จะต้องทำพิธีขับไล่หรือต้องบูชาเพื่อให้เกิดความพอใจอันนี้คือความหมายของ
ต้องบูชาหรือว่าอะไร โอเค
ลีเมอร์
ลีเมอร์นั่นเอง
ใช่ครับเป็นเป็นคำ อีคำโรมโบราณนะครับเป็น Ancient Rome แต่ดูแล้วไม่ไม่น่าจะเหมือนปีศาจเนาะ
ใช่ค่ะ จริงๆคิดว่าเขาจะดุกว่านี้นะคะ แต่จริงๆเขาน่ารักมาก
ใช่แล้ว จากที่เราต้องทำให้เขาพอใจตอนนี้เราเขาทำให้เราพอใจมากเลยเนาะ
ๆใช่ ปลื้มใจมากๆ
หวังว่าอีกไม่กี่นาทีนี่เขาคงจะไว้ใจเราให้เราได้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 จับบ้างสักนิดสักหน่อยก็ยังดี ก็ก็หวังว่าอย่างนั้น มาอยู่ใกล้ๆกันเลยดีกว่า แต่เราไม่มีอาหารหลอกล่อครับ
อันนี้อยู่กันเป็นแก๊งเลย
นี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ เป็นมิตรมากเนาะจากที่พบกันครั้งแรกแล้วผมก็ปิดหน้าปิดตาเนี่ยนะฮะมีทั้งหมวกมีทั้งแว่นเนี่ย
พี่เทลองยื่น เอ้ยมีส่งเสียงด้วย
นี่ฮะก็เป็นการสงสัยครับก็มาดมดมดมนะครับ เพราะว่ากว่าจะกว่าเราจะเข้าไปอยู่ใกล้หรือไปเข้าไปกอดไปจับอะไรเขาเนี่ยก็ต้องต้องคงต้องใช้เวลา
พี่เทแต่พี่เทต้องเตือนน้องๆด้วยนะคะ ไม่ใช่เห็นสัตว์ที่ไหนไปจับได้เลยนะคะ
อ่าใช่ใช่ใช่แต่นี้เรามี zookeeper นะพี่พันธ์เข้ามานะครับเราเราได้รับ
ใช่ค่ะ
การันตีจากพี่พันธ์ว่าไม่เป็นไรนะครับไม่ไม่ไม่ดุนะสิที่นี่เพราะว่าเขาเขาเลี้ยงและเขาดูแลนะครับแล้วก็จะมีทีม น้องๆสัตวแพทย์มือใหม่ที่เขาเข้ามาศึกษาที่นี่นะครับเพราะว่าไนท์ซาฟารีของเราเนี่ยไม่ได้ว่าจะเป็นที่พักผ่อนดูสัตว์สนุกสนาน อะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวนะครับแต่ของเราเป็นสถานที่ให้ความรู้นะครับเป็นแหล่งข้อมูลหลักๆเลยที่นี่นะครับสำหรับน้องๆสัตวแพทย์นะครับที่ที่มาอยู่เนี่ยคือได้ได้ได้ประโยชน์โดยตรงเลยนะครับหรือว่าในทีมของที่เขาเรียนเกี่ยวกับท่องเที่ยวก็จะมาดูงานที่นี่ด้วยนะครับพอนักศึกษาแพทย์มาเนี่ยเขาก็เข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับ
ของนักเรียนนักศึกษานะคะ
พี่พันธ์บอกว่าลีเมอร์ก็ไม่กัดเขาก็เลยการันตีให้เรานะครับเราก็เลยกล้าที่จะนั่งเรือเข้ามากับเขาเนาะพอเข้ามาจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆลีเมอร์ไม่ได้สนใจอะไรเราเลย โอเคสำหรับน้องบิวตี้และพี่เทนะครับวันนี้ได้ได้พามาพิสูจน์ความน่ารักของลีเมอร์นะครับหนึ่งใน เอกลักษณ์ที่ดูน่ารักมากๆที่ไนท์ซาฟารีอยากจะเชิญชวนชวนน้องๆนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับให้มาเยี่ยมชมเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเราก็ยังมีความน่ารักของสัตว์อีกมากมายเลยนะครับตามเพจ Facebook ของเราเราจะไลฟ์กันเมื่อไหร่บ้างนะครับ
ทุกวันอังคารค่ะพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะคะ ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ท่านใดที่สนใจค่ะ ก็สามารถเข้ามากดไลค์แฟนเพจของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีของเราค่ะ แล้วก็ สามารถช่วยกันแชร์นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ต่อไปเพื่อที่คนที่อยู่บ้านค่ะ เบื่อเบื่อก็สามารถมาเปิดดูพวกเราได้นะคะ พวกเราก็จะพาไปดูสัตว์เยอะแยะมากมายในเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราค่อยมาดูกันว่าเราจะพาไปดูอะไรบ้างเพราะว่าในช่วงที่ปิดพักผ่อนเหมือนกับการปิดให้กับสัตว์ทั้งหมดในไนท์เราได้พักผ่อนแล้วเขาก็พอพักผ่อนแล้วไม่รู้จะทำอะไรทีนี้ลูกเกิดเยอะเลยนะครับแล้วเรามาดูกันฮะ
ค่ะโอเคค่ะสำหรับนะคะ วันนี้ค่ะน้องบิวตี้กับพี่เทก็ขอลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะคะ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย